เอาสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะครับนะสิ่งที่มันผิดวิสัยแท้ๆเลยนะ เออของการเป็นผู้ปกครองนะครับของการเป็นพ่อเป็นแม่ <laughs> เซอร์แมนครับพี่นงรักมึงเซิร์นดวงวิญญาณมึงจะเอาโทษเซิร์นทางโทรศัพท์ <laughs> อ่านะเชิญดวงวิญญาณเธอเชิญทางโทรศัพท์ครับโอยุคใหม่เพิ่นว่ายุคใหม่นะครับนะ มันเป็นอะไรที่แปลกพิสดารนะครับเป็นอะไรที่ทำให้คนสงสัยมากๆเลยนะ เออนะครับมันก็ไม่แปลกหรอกครับในการที่เขาเห็น เอาตุ๊กตาหรือหลานของเขาในนิทานนี้เอา มึงจะให้เขาร้องไห้เหรอ เออ นะครับเห็นที่อยู่ในสภาพนั้นจะให้เขาร้องไห้อันจะให้เขาหัวเราะบอกหรือยังไงไม่ให้เขาร้องไห้เนี่ยให้เขาทำยังไง โอ้ยสมองพวกมึงนี่เนาะ นะครับ เออนะครับว่าเขาวิ่งเข้าหาสื่ออยากเด่นอยากดังอยากร่ำอยากรวย เออนะ ในเมื่อเขามีกระแสขึ้นมาหนึ่งก็ด้วยความสามารถของเขาด้วยแหละ เออด้วยความสามารถของเขาด้วยแหละนะ บางคนก็มีโอกาสเหมือนกันนะ เอออย่างอีสี่สิบทีนี้อย่างอีอะไรนะอีสางเขียวเป็น <laughs> ดังไหมล่ะครับไม่ได้ดัง ขนาดไปสนิทกับดักวัดมือทองนะ <laughs> แต่อะไรครับมันไม่ดังครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อะไรช่องช่างตั้มถูกรายงานไม่มีนั่นแหละครับเอากดไลค์เข้ามานะไม่มีการแจ้งเตือนเลยใช่ไหม นั่นเป็นแบบนั้น นะครับจะปั้นแค่ไหนคนมันไม่ดังมันก็ไม่ดังนะครับเนาะ เออนะครับนะ เพราะอะไรเขาไม่สนใจไงถ้าพ่อพระเอกปั๊บนี่อ้าวเป็นไงล่ะทีนี้ นะ อืม ได้ไหมล่ะ นะครับ ถ้าเรื่องอีหยวกล่ะเขาสนใจไหมนะครับถ้าเป็นเรื่องพ่อพระเอกว้าวโอ้ยทีนี้ <laughs> อ่ามันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาไม่ได้วิ่งหาสื่อนะเท่าที่เราอยู่ในพื้นที่นะมีแต่สื่อนะวิ่งเข้ามาหาเขานะเอาไมค์มาจ่อปากเขานะ นะอ่าอยู่ที่อยู่เฉยๆนะเห็นไหมล่ะเขาตบหลังนักข่าวไปยังไงนะครับชอบเอามือผ้าไมค์ไปจ่อปากเขาเขาไม่ได้วิ่งเข้าไปหานะเขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะ เออนะคุณเอาไมค์มาจ่อปากอยากถามนั่นถามนี่อยากได้เรตตุ้งเรตติ้งเห็นไหมล่ะทีนี้ <laughs> เอาฟาร์ม เออเอาเอาเออนะ ยังไงยังไงยังไง <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะ เอาจู้จี้เขาไง ได้ไหมล่ะไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัวทีนี้ไม่ใช่ว่าเขาวิ่งไปหานะถ้าเขาวิ่งไปหาแล้วก็จะทำแบบนั้นเหรอครับเนาะมันก็รำคาญนะบางเทื่อก็ได้เนาะใช่ไหมล่ะ นะครับเนาะคุยกันเรียบเรียบร้อยแล้ว อ่าคุยกันเรียบร้อยชัดเจนแล้วใช่ไหมล่ะ นะครับมันเป็นแบบนั้นนะ แต่อีกฝ่ายล่ะทีนี้ ใช่ครับก็เกินไงมันเกินนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ความมึนไง บางครั้งเรานั่งอยู่หวยโคมหมดหัวเฮ้าหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะครับมันเป็นแบบนั้น อ่าไม่รู้ใครเป็นใครนะ ใครวิ่งเข้าหาสื่อมีแต่สื่อนะวิ่งเข้ามาหา <laughs> อ่าเรตติ้งเขาได้ไปเท่าไหร่ล่ะไปถามเขาหน่อยสิ ฮะ เออนะครับนะ อันนี้แหละครับผมจะนำเสนอแบบเป็นกลางเป็นธรรมนะครับ <laughs> ทำไมไม่เอาฝั่งนั้นมานำเสนอบ้างสิฮะ เอามานำเสนอบ้างสิมันก็เพิ่งเข้ามานะไม่รู้หรอกตอนแรกเริ่มต้นภาพเหตุการณ์ กับเหตุการณ์จริง กับสื่อมานำเสนอ เออตั้งแต่วันแรกวันเริ่มต้นวันที่ตุ๊กตาหายนั่นนะกูถามหน่อยสิ อ่าว่าผู้ปกครองมันนี่มันสนใจไหมมันไปหาไหมเอาพฤติกรรมเอามาเล่าให้กูฟังหน่อยสิ ฮะบักนักวิเคราะห์ใหญ่ ฮะ เอามาเล่าให้กูฟังหน่อยสิ <laughs> บักไม่รอลงอาญา <laughs> เอามาเล่าวิเคราะห์ให้กูฟังหน่อยสิพฤติกรรมเป็นยังไงแล้วอีหานะทำไมมันวิ่งเข้าหาสื่อตอนนี้ อะ เห็นไหมล่ะไปที่ภาคทวงภาคสี่วิ่งเข้าหาสื่อคนดูเท่าไหร่ครับสามหมื่น <laughs> ขนาดสื่อใหญ่นั่นน่ะเขาไม่ให้ความสนใจไงครับพี่น้องเข้าใจไหม เออขนาดอะไรครับโดนจับคดีป่าสงวนปุ๊บเขาไปสัมภาษณ์จะปิดประตูใส่เขาเลย เห็นไหมครับการแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี นะครับอืมการแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออ เออ อ๋อสื่อออกข่าวว่าลุงซื้อสวนยางสร้างรีสอร์ทว่างั้น ลุงเลยไม่ให้ข่าว ไงมันเลยรวมหัวกันเล่นลุงใช่เออมันเป็นแบบนั้นนะมันเล่นเกินเบอร์เกินจริงไง นะครับเล่นเกินเบอร์เกินจริงไง การอยากได้เรตติ้งการอยากได้นั่นได้นี้การนำเสนอไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรมไง ทุกวันนี้มันก็เหมือนกันแหละครับอยากได้แต่เรตติ้ง ชวนให้คนไปดูไงแบบนั้นไง การนำเสนอแบบไม่เป็นกลางไม่ตรงไปตรงมานะครับเอาดันดันสี่ร้อยไลค์มันก็เป็นแบบนั้น เออเขาก็งดการอะไรนะ การออกสื่อใช่ไหมนะอืมงดการถ่ายทำการนั่นการนี่ เอาแต่ YouTube นะในการถ่าย นะครับเนาะหลังๆมานะ เออมันจะเป็นแบบนั้นช่วงแรกนะครับเนาะเขาก็ให้สัมภาษณ์หนักมาหนักมาอีกดังก็ไปอีกทีนี้เล่นก็ไปอีกทีนี้ เออสื่อก็มาโจมตีเขาอีกนี่ อืม นะครับมันเป็นแบบนั้น การนำเสนอแบบ ให้มันเป็นข่าวลือข่าวดังไงเข้าใจไหมเรียกเรตติ้งไง นะครับ อืมไอหัวลูกนิมิตออกมาแซะป้ามาแซะเรื่องอะไรอีก อ่า มาแซะเรื่องอะไรอีกมันก็เป็นแบบนั้นนะขนาดบอกหัวลูกดิเบตยังอะไรวิ่งเข้ามาหาเขาเห็นไหม <laughs> อ่ายังไม่ออกยังไม่อยากจะออกจากนี่ได้เออทั้งตุ้มทั้งโฮมทั้งอะไรมีหมดนะช่วงนั้นน่ะ นะ เออก็หลายคนนะวิ่งเข้ามาหาเขาเองนะเขาไม่ได้เคยวิ่งไปหาใครนะ ไม่ว่าจะเป็นยูทง ยูทูบ นะ นะครับสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินไปเท่าไหร่ทีนี้เห็นไหมล่ะนะเขาไม่ได้วิ่งหาใครนะถ้าถ้าที่เห็นนะมีแต่คนมาหานะ ตื่นเช้าโอ้เหมือนเหมือนเหมือนมาทำงานนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเหมือนมาทำงานนะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่อ้าว ก็อะไรครับถือกล้องไลฟ์สดอ้าว เราก็เจ้าของพื้นที่เนาะเราก็รู้เนาะใช่ไหมล่ะใครมายังไงไปยังไง นะครับเนาะใครมาหาแสงใครมาหา อ่านั่นกับใครนะครับใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่าใช่ไหมเป็นร้อยร้อยช่องไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี เออทั้งกลางตรงกลางเต็นท์อะไรเต็มนะครับนะเออช่วงนั้นก็อยู่ช่วงโควิดด้วยแบบ นะรวมกระทั่งหมาตัวนี้ด้วยนะเขามากับเขาด้วยนะเออนะครับนะดังเออมีกระแสที่ไหน ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะมีกระแสวิ่งเข้าหาสื่อเข้าหาเสียงนะ อืมเหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟนะ อืมขับรถไปหาเขาเลยครับ เอออันนี้แหละครับคุณไม่มีแสงในตัวคุณวิ่งเข้าหาแสงเหมือนแมลงเม่าไง เข้าใจไหม เออนะครับมันเป็นแบบนั้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกัน คุณหยุดไม่ได้หรอกที่จะมาพูดเรื่องนี้ เออนะครับผมผมฐานะคนอยู่ในหมู่บ้านผมก็นำเสนอแบบนี้ นะ เออผมก็นำเสนอแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมนะครับนะ อ่ามันเป็นแบบนี้นะครับในนิทานเรื่องนี้นะ